Co-payment รัฐบาลคุมเข้มสิทธิในการรักษา เรื่องนี้ใครจะได้ประโยชน์รวมถึงหุ้นโรงพยาบาล จะมีผลกระทบมากขนาดไหน วันนี้เรามาไขคำตอบเรื่องนี้กัน หลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จะนำเงื่อนไขการจ่ายร่วมกับประกันภัย หรือว่า Co-payment ในอัตราที่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาพยาบาล แบบเจ็บป่วยเล็กน้อย แบบโรคทั่วไปซึ่งไม่รวมกับโรคร้ายแรงและการผ่าตัดใหญ่ ก็คือปกติแล้ว ประกันภัยจะมีการเหมาจ่าย ก็ปรับมาเป็นผู้เบี้ยเอาประกัน จะต้องมีการจ่ายร่วมด้วย ซึ่งก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปด้านนักวิเคราะห์ของบล. ซี จี เอส ไอ นะคะ ก็มองว่าตัว Co-payment เนี่ยน่าจะทำให้ตัวของเบี้ยของประกันภัยนั้นถูกลง นอกจากนี้ฮะจะช่วยลดในการเบิกเคลมที่ไม่จำเป็น และทำให้ธุรกิจของประกันภัยเองนั้นมีเสถียรภาพทางการเงินมากขึ้น จากการเคลมประกันที่สูงเกินไป และบ่อยเกินไป ก็น่าจะทำให้ผู้เอาประกันภัยและแพทย์ ได้คำนึงความจำเป็นต่อการรักษา และค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบมากขึ้นนั่นเองนอกจากนี้ค่ะด้านโบรกเนี่ยยังมองด้วยอีกว่าตัวประเด็นของ Co-payment น่าจะมีผลกระทบต่อกำไรสุทธิของหุ้นโรงพยาบาล อย่างตัวหุ้นของ บี ดี เอ็ม เอส บี เอช บี ซี เอช ซี เอช จี พระรามนายและราม ซึ่งจะมีผลกระทบเพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งโบรกเองเนี่ยก็มองว่ามีผลกระทบค่อนข้างน้อย และหุ้นของกลุ่มการแพทย์เองในขณะนี้ยังมีความเป็น underperform ในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ก็แนะนำด้วยอีกว่าให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนโดยเลือกหุ้นของ บี เอช และ บี ซี เอช เป็นหุ้น top pick อีกด้วย และถ้าหากมองเรื่องนี้แล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งในอนาคตเองเนี่ยถ้าเราจะมีการเบิกจ่ายก็อาจจะต้องคำนึงให้มากขึ้นกว่าเดิม และคุณหลักคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเรากันด้วยนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องทางของเรากันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องของเรากับ HOONVISION สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน